ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องความท้าทายที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ เกิดจากกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกไกอา ความท้าทายที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ บนโลกของคุณคือ โลกได้มาถึงคุณแล้ว โดยกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกไกอา DNA ของคุณได้รับผลกระทบเมื่อเธอขึ้นไปยังตำแหน่งใหม่ในเวลาและสถานที่ และในขณะที่เธอทำเช่นนั้น DNA ของคุณจะได้รับผลกระทบ ซึ่งหมายความว่า DNA ของคุณกำลังถูกเปลี่ยนจากการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และมันยังเข้ารหัสตัวเองใหม่ เพื่อตอบสนองต่อพลังงานที่นำเสนอต่อคุณจากสถานที่อื่นๆในอวกาศและเวลา กระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกไกอาได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตจำนวนมากจากสถานที่ต่างๆในอวกาศและเวลาที่ต้องการให้การสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนี้ เหตุผลก็คือการที่โลกไกอาขึ้นไปจะส่งผลต่อพวกคุณทุกคนในระดับบุคคลและระดับส่วนรวม เราหวังว่าสิ่งมีชีวิตจำนวนมากขึ้นมาพร้อมกับข้อเสนอของพวกเขาในการสนับสนุนกระบวนการการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของโลกไกอา เพราะทุกคนให้แสงสว่างในทุกช่วงเวลาที่เป็นไปได้อย่างแท้จริง เพื่อสร้างแสงที่เพียงพอเพื่อให้ทุกคนบนโลกรู้สึกปลอดภัยในทุกช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหล่านี้ ในขณะที่คุณก้าวไปข้างหน้าตามเส้นทางของคุณ คุณจะยังคงเข้าใจระดับการเปลี่ยนแปลงมากมายที่เกิดขึ้นในตัวคุณ นี่เป็นกระบวนการการขยายสำหรับคุณเช่นเดียวกับโลกไกอาทั้งหมดและจักรวาลนี้ คุณกำลังขยับในระดับเซลล์ โลกไกอากำลังเคลื่อนตัวในระดับของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์เองเปลี่ยนไปเมื่อเรียงชิดกัน ดวงตะวันจะเคลื่อนตัวตามการเปลี่ยนแปลงรอบข้างเป็นต้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นตลอดสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นจักรวาลของคุณ พวกมันกำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งกาแล็กซี่นับไม่ถ้วนที่ประกอบเป็นเอกภพนี้ เช่นเดียวกับที่ไกลออกไปในจักรวาลที่ล้อมรอบตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ทุกอย่างในเส้นทางเปลี่ยนแปลง หรือกระเพื่อมตอบสนอง คลื่นพลังงานหรือหน้าคลื่นแผ่ออกจากแหล่งกำเนิด ในกรณีนี้คือจากแหล่งกำเนิด เหมือนระลอกคลื่นในสระน้ำ เมื่อนำหินโยนลงไปในน้ำนั้น จนกระทั่งในที่สุด ทั้งหมดภายในขอบเขตจะได้รับการวัดไหลเข้าของพลังงานนี้ พลังงานที่ไหลเข้าสู่โลกของคุณทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับ DNA เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานและวิธีที่เซลล์ใช้ข้อมูลที่เก็บไว้ในนั้น ซึ่งปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า DNA ขยะ ความสามารถทางกายภาพของคุณก็ได้รับ ผลกระทบจากพลังงานเหล่านี้เช่นกัน ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆ เช่น การมองเห็น การได้ยิน การสัมผัสทางประสาทสัมผัส การรับรู้ทางร่างกายและอื่นๆ มันสามารถส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของเลือด ผ่านเส้นเลือดของคุณ เพราะหัวใจของคุณตอบสนองต่อพลังงานเหล่านี้ ในขณะที่จิตใจของคุณพยายามอย่างยิ่งที่จะยึดมั่นในการรับรู้และโครงสร้างความเชื่อเก่าๆ ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงอีกต่อไป เมื่อมองผ่านดวงตาที่เปิดขึ้นด้วยความเป็นไปได้ใหม่ จงยืนหยัดและเข้มแข็งเพราะสิ่งนี้มีจริงมาก คุณอาจเห็นสัมผัส หรือสัมผัสได้ในแบบของคุณเอง คุณอาจได้รับข้อความจากสัตว์และต้นไม้ที่บอกคุณว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป คุณอาจมีความฝันที่ผิดปกติ ได้ยินเสียงหรือสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าที่ตาเห็น และอาจสร้างความสับสนได้หากคุณไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้บนโลกหรือว่าดาวเคราะห์โลก สัญชาตญาณของคุณแข็งแกร่งขึ้นและสูงขึ้นเพราะแรงสั่นสะเทือนของคุณเพิ่มขึ้น ดังนั้นตอนนี้คุณกำลังใช้พลังงานมากกว่าเดิม พลังงานใหม่นี้สามารถครอบงำได้หากไม่เข้าใจและยอมรับ สิ่งนี้ทำให้เกิดความปั่นป่วนในชีวิตของคุณในแง่ของรูปแบบร่างกาย จิตใจ อารมณ์และจิตวิญญาณ รูปแบบที่แตกต่างกันทั้งหมดเหล่านี้จะต้องเปลี่ยน เพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าในช่วงเวลามหัศจรรย์เหล่านี้ ให้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกขณะที่มันเคลื่อนผ่านตัวคุณ สังคมของคุณและโลกของคุณ เมื่อคุณก้าวขึ้นและเติบโตในการเติบโตฝ่ายวิญญาณ มันจะรู้สึกสงบและมีความสุขในตัวคุณ หัวใจของคุณจะรู้สึกเบาและคิดบวก เต็มไปด้วยความรักและปิติ ยิ่งคุณเปลี่ยนไปสู่สภาวะ การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ความสงบและความสุขที่คุณจะได้รับจากทุกระดับ จิตวิญญาณ จิตใจ อารมณ์ และแม้กระทั่งร่างกาย หากสังคมกำลังเคลื่อนไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงวิธีที่มนุษย์ปฏิบัติต่อกัน ทั้งในฐานะปัจเจกบุคคลและในฐานะกลุ่ม หรือสังคมที่ใหญ่ขึ้น จะมีความเมตตามากขึ้นรอบๆชุมชนต่างๆ มารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นเพื่อความก้าวหน้า หากสังคมของคุณกำลังสูงขึ้นก็ควรมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปสู่ความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคนเช่นกัน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ เพศ หรือความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่ารสนิยมทางเพศของพวกเขา หรือสิ่งอื่นใดที่อาจใช้ในการเลือกปฏิบัติต่อพวกเขาในอดีตที่ผ่านมา นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าสังคมแห่งการรู้แจ้ง สังคมที่ไม่มีใครได้รับการปฏิบัติต่างกัน เพราะพวกเขาดูแตกต่างจากคนอื่น หรือเชื่อในบางสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น กฎหมายควรสะท้อนการเคลื่อนไหวไปสู่ความเท่าเทียมกันเช่นกันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติจากประเด็นเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศ หรือการเลือกปฏิบัติประเภทอื่น ที่ผู้คนพยายามบังคับใช้กับผู้อื่นที่ไม่เหมือนพวกเขา คนอื่นที่มีศักดิ์ศรีและความเคารพโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างที่พวกเขาอาจมีระหว่างพวกเขา เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day